มาในช่วงสุดท้ายนี้น้องแอนคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปลายปลายสัปดาห์เนี่ยเราได้เห็นซุปเปอร์สตาร์
ค่ะ
นะครับซึ่งเธอก็เป็นคนไทยนี่แหละก็คือน้องลิซ่า
อืม ค่ะ
นะครับมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่
ค่ะ เยาวราช
เยาวราช
อืม
เรียกว่าโอ้โหฮือฮา
ถูก
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย
ใช่
ทำให้เยาวราชนั้นแตกเลยหลังจากนั้นคนแห่กันไปถ่ายรูปไปเช็คอินไปทำอะไรต่อมีอะไรมากมายเลย
ถูก ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดี
พี่รุดไปหรือยัง
ไม่ได้ไปก็ติดตามติดตามข่าวทางโซเชียลนี่แหละ
นี่ว่าจะให้พี่จุ๋มไปแล้วให้พี่จุ๋มตัดชุดนั้นด้วยนะ
เหรอไอชุดดาวๆนะนะมันจะเหมาะกับพี่จุ๋มเหรอ
ชุด ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อนใช่ไหมเออปรากฏว่าเออนอกจากเธอเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเธอเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยด้วยที่ทำให้ชาวโลกเนี่ยได้รับรู้
ใส่ไปก่อนเออ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะน้องลิซ่าเนี่ยเขาดังอยู่แล้วนะครับมาถ่ายทำเอ่อ
ค่ะ
music เพลงอะไรนะเอ่อ Rockstar
Rockstar อืม
เอ่อที่สุดแล้วนี่นะเมื่อวานนี้เองก็มีการแชร์ภาพน้องคนหนึ่ง
ค่ะ
เอ๊ะน้องลิซ่าทำไมมาขายไก่ย่างอยู่ที่นี่อ่ะ
อ่า
เออ
เอออยู่ไหนอ่ะ อยู่แถวไหน
อยู่ที่สมุทรปราการ
จริงว่าบ้านก็อยู่บุรีรัมย์ไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ ทำไมมาขายไก่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็นี่ไงเราไปดูเลยพาคุณผู้ชมไปดูเลยปรากฏว่าเพจ Facebook ที่ชื่อ King Street Food นี่นะเขาแชร์ภาพน้องน้องคนนี้เลย
เออ อ่า
และทราบชื่อต่อมาเนี่ยชื่อว่าน้องยี่หวา
ค่ะ
เขาบอกหน้าเหมือนน้องลิซ่ามากเลยน้องลลิสามโนบาลเนี่ยน้องลิซ่าเนี่ย
อืมเหมือนเนี่ย
เหมือนไหม เหมือนใช่ไหม
มุมนี้เหมือนมาก
เออ
ค่ะ นี่
นี่มาขายไก่ทอด <laughs> ขายไก่ทอดอยู่ที่ตลาดนัดวัดอโศการามที่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการ
อ๋อ ค่ะ
นี่นะฮะแล้วโอ้โหเขาถ่ายคลิปนี้ลงไปนะเขาบอกเฮ้ยทำไมมันเหมือนอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ เหมือนทรงผมรูปร่างหน้าตาเนาะ
เออ ใช่
ค่ะ
คนก็แห่ไปไปอุดหนุนมันเรื่องปกติอยู่แล้วไปดูว่าเอ้ยน้องลิซ่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าทำไมน้องหน้าเหมือนแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะปรากฏว่าก็มีการไปสอบถามคุณเบญญาภาซึ่งเป็นแม่ของน้องยี่หวาน้องคนนี้แหละ
อื
นะฮะ
ม
คุณเบญญาภาเนี่ยบอกว่าตัวน้องยี่หวานั้นเนี่ยได้เดินทางกลับไปที่จังหวัดพิจิตรแล้วตั้งแต่ปิดเทอม
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้น้องเรียนอยู่ชั้นม ห้า โรงเรียนตะพานหิน